ผีป่าจะรู้ผีบังบดจะรู้ ระหว่างทางที่ผมเดินขึ้นไปนะยิงปะทะกันอะไรเสียชีวิตพวกนี้จะฝังกันทิ้งเลย นะครับฝังไว้ต้นไม้ใหญ่ก็เพราะว่านะครับสัญลักษณ์ นะ หวัดดีเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาเล่าเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับคำถามที่ถามค้างคาของผมเอาไว้ตั้งนานนะครับการที่ผมไปเดินเนิน500วันนั้นนะครับก็มีคนถามผมว่าไปเจอสิ่งลี้ลับอะไรหรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้เชิงที่ว่าเป็นสิ่งลี้ลับอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าผมไปประสบพบเจอมานะครับผมก็ยังไม่ได้เล่าให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ฟังนะครับวันนี้ก็ ถือโอกาสนะครับ ได้มาเล่าสู่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ฟังเช่นเคยนะครับเรื่องราวที่ผมไปเดินป่า นะครับไปผจญภัยในป่าวันนั้นนะครับก็ไปให้อาหารเด็กๆนั่นแหละสี่ขานะครับอยู่บนยอดเขานะยอดเขาตรงนั้นก็เป็นพื้นที่สู้รบ นะครับก่อนที่ผมจะไปนั้น ไปครั้งนี้มันแตกต่างจากไปครั้งก่อนนะครับไปครั้งก่อนนี่ผมจะ ขับรถนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปตามถนนใหญ่เลยใช่ไหมล่ะนะครับผ่านด่านเจ้าหน้าที่อะไรต่างๆนะครับแต่ไปรอบนี้ที่ผมไปรอบที่ผ่านมานะครับล่าสุดนะผมไป เส้นทางลัดนะครับเส้นทางธรรมชาตินะครับเส้นทางที่เขาเอารถถังขึ้นไปนะที่เขาเอารถถังแล้วก็ขนอาวุธนะครับไปเส้นทางลัดแล้วก็ขึ้นไปตีเนิน500นะครับ เทือกเขาที่ผมขึ้นไปนะครับก็เป็นเทือกเขาพนมดงรักนะครับพื้นที่สู้รบนะครับไม่ว่าจะเป็นฐานนะ ของเวียดกงของเวียดนามของเขมรแดงแล้วก็ของพี่ๆทหารพรานนะครับเมื่อก่อนก็เป็นฐานของคอมมิวนิสต์เก่านะครับแถวๆนั้นมันก็มีหลายฐานนะครับแล้วก็มีการสู้รบแล้วก็มีการสูญเสียนะครับแล้วก็เสียชีวิตเยอะแยะมากมายตรงนั้นนะครับวันที่ผมไปนะ ผมก็จะมาเล่าวันที่ผมไปนะครับวันที่ผมไปผมก็ไปเตรียมข้าวของอาหารนะครับก็กะว่าจะเอาขึ้นไปให้เด็กๆนะครับแต่นะวันที่ผมไปนั้นผมไม่ได้ไปเส้นทางหลักนะครับผมไปเส้นทางรองนะครับเป็นเส้นทางธรรมชาตินะก็จอดรถไว้นะจอดรถไว้ตีนเขานะ แล้วก็เดินขึ้นไปนะครับหลังจากที่เดินขึ้นไปผมเดินไปอยู่ประมาณสักเกือบชั่วโมงนะก็ไปถึง ครึ่งทางนี่แหละนะครับครึ่งทางเป็นเส้นทางธรรมชาตินะครับเส้นทางธรรมชาติก็เป็นเส้นทางเฉพาะคนที่เดินได้นะครับรถจะขึ้นไม่ได้นะ จะขึ้นได้เฉพาะพวกบีบากนะครับรถบีบากขึ้นได้นะผมก็เดินไปนะครับแล้วก็พกมีดเดินป่าหนึ่งเล่ม นะก็เดินไปไปถึง จุดที่ตรงนั้นเขาเรียกว่าจุดยุทธศาสตร์นะครับก่อนที่มันจะถึงเนิน500นะ ไปถึงตรงนั้นมันก็จะเป็นป่ากอไผ่นะครับกอไผ่นั้นเวลา ข้างทางนะ ถ้าเราเดินเข้าไปหรือว่าผมเดินเข้าไปนะ มันจะมีดงระเบิดเต็มเลยนะครับดงระเบิดปินโต นะครับระเบิดปินโตที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับเป็นฐานปฏิบัติการของเวียดกงเก่า นะ เวลาผมไปนั้นมันก็จะมีนะครับกอไม้ไผ่นะ ผมเดินไปอีกนะเดินไปมันรู้สึกว่าเหนื่อยล้านะครับผมก็นั่งนะครับเดินไปนั่งไปพักไปนะครับส่วนมากผมจะชอบไปผจญภัยคนเดียว นะ แล้วตอนที่ผมเดินไปนะครับตอนที่ผมเดินไป กะว่าจะไปนั่งอยู่มันมีหินใหญ่นะครับมีหินใหญ่ผมกะว่าจะไปนั่งหลบข้างใต้ นะครับข้างใต้หินใหญ่นั่นแหละ นะ ก็กำลังจะไปนั่งปุ๊บ มันมีเสียงคนเรียกผม นะ เรียกคล้ายๆว่าถามนะครับคล้ายๆถามว่า ไปไหน นะ ครั้งเดียวนะครับไปไหนผมได้ยินชัดเจนเลยนะคำว่าไปไหนนะครับผมหันไปดูนะหันไปดู แต่นะครับการเดินป่าการผจญภัยในป่านะครับ ไม่ว่าคุณจะหลงป่าหรือว่าคุณจะทำอะไรก็ตามในป่าในภูเขานะครับ อย่าไปขานรับขานตอบเด็ดขาด นะครับ วิธีการนะครับการที่เราไปผจญภัยในป่านะครับ มันมีเสียง เรียกถามผมนะครับคำว่าไปไหนนะครับผมจำได้เลยคำนี้นะครับ การไปป่าห้ามไปขานรับขานตอบไม่ว่าจะมีเสียงเรียกคุณนะครับไม่ว่าจะมีเสียงที่ตะโกนถามคุณอะไรก็แล้วแต่ห้ามไปตอบเด็ดขาด นะครับเขาเรียกว่าผีบังบด นะครับ เข้าใจนะครับผีบังบดก็คือผีป่านะครับผีป่าอาถรรพ์ป่านะครับเขาอาจจะทำให้คุณหลงป่าได้ นะครับ เขารู้ว่าจิตใจคุณน่ะเวลาเดินป่าเขา คุณคิดอะไรอยู่นะครับผีป่าจะรู้ผีบังบดจะรู้นะครับผีบังบดนี่จะสามารถนะครับนะก็ สามารถทำให้เราหลงป่าหรือว่าบังหูบังตาเรานะครับบังหูบังตาเราไม่ให้เราเห็นทางเห็นถนนอะไรก็แล้วแต่นะครับเมื่อเราไปทำผิดนะครับในป่านะเราไปทำผิดอะไรก็ตามที่เราไปพูดไปอะไรก็แล้วแต่นะครับไปลบหลู่อะไรเจ้าปู่เจ้าป่าเจ้าเขานะครับคุณจะหลงป่าทันทีนะครับเขาเรียกว่าผีบังบดนะครับนำคุณไปซ่อนนั่นเองนะครับบังหูบังตาคุณไม่ให้คุณออกจากป่าได้ง่ายๆนะครับ ผมรู้อยู่แล้วนะครับว่าเสียงเรียกนะครับผมรู้ว่าเสียงเรียกนั้นมันเป็นเสียงที่ไม่ใช่คนแน่นอน นะครับ เสียงเรียกปุ๊บผมก็ รีบกินน้ำนะครับรีบกินน้ำที่ห่อไปแล้วก็เดิน นะครับเดินขึ้นไปอีกปุ๊บ นะ ครั้งที่สองนะครับครั้งที่สองมีเสียงตะโกนเรียกผมให้ลงไปอีกมันมีซอยเล็กๆนะครับซอยเล็กๆลงไปคลองน้ำตรงนั้น นะตรงนั้นมันจะมีคลองน้ำนะครับ คล้ายๆว่าทางนี้ทางนี้นะครับทางนี้ทางนี้ คล้ายๆพูดแบบนี้เลยนะครับภาษาไทย นะ ทีนี้ผมก็มองไปนะครับมองไปมันจะมีแต่ป่าไม้ไผ่ทั้งนั้นเลยนะครับป่าไม้ไผ่แล้วก็เป็นหญ้าคาเล็กๆๆๆนะครับแล้วก็มีลวดหนามนะครับลวดหนามแบบคล้ายๆลวดหนามแบนๆนะครับลวดหนามแบนๆที่เขาใช้กั้นฐานปฏิบัติการนะครับเมื่อก่อนนะครับ ที่ไอ้เวียดกงเวียดนามมันเอาขึ้นมามันตั้งฐานตรงนั้นนะครับ เพราะว่าผมเดินผ่านตรงนั้นน่ะมันเป็นพื้นที่สู้รบกันหมดเลยนะครับผมชอบไปผจญภัยคนเดียวนะครับมันได้ท้าทายหรือว่าระทึกใจนะครับ อันนี้ก็นำมาเล่าสู่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังนะครับวันที่ผมไปประสบพบเจอนะครับก็มีหลายเคสหลายครั้งนะครับผมเจอบ่อยมากนะครับเกี่ยวกับอาถรรพ์ป่า นะครับ คนชอบเดินป่าจะชอบเจอชอบ ได้รับ เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวลี้ลับอะไรต่างๆนะครับจะชอบเจอนะครับโดยเฉพาะการที่ไปเดินป่านะครับป่าทุกที่มันมีเจ้าที่นะครับเวลาเข้าป่านะครับผมจะบอกไว้ว่าห้ามไปถามหาสิ่งที่คุณยังมองไม่เห็นหรือว่าสิ่งที่คุณไม่คาดคิดไม่ถึงนะครับอย่าไปถามหาเด็ดขาดนะครับเข้าป่าอย่าถามหาเสือนะครับคุณเจอแน่นอนถ้าถามหา นะครับลงน้ำอย่าถามหาจระเข้นะครับคุณเจอแน่นอนนะครับสิ่งไหนที่มันไม่มี คุณคิดว่าไม่มีแต่คุณไปถามหานะครับแล้วคุณจะเจอทันที นะครับ มันจะมาตามปากของคุณนะครับอาถรรพ์พวกนี้แรงนะครับอาถรรพ์พวกนี้แรงอย่าไปพูดไปถามหาเด็ดขาดนะครับเวลาเข้าป่าเวลามีคนเรียกมีเวลาคุณได้กลิ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับกลิ่นเหม็นกลิ่นหอมอะไรก็แล้วแต่เวลาคุณเดินป่านะครับอันนี้ก็เป็นหลักการนะครับอย่าไปทักอย่าไปท้วงเด็ดขาดนะครับไม่ว่าคุณจะได้กลิ่นอะไรนะครับ วันที่ผมเดินไปผมได้สัมผัสนะครับกับ ความรู้สึกนะครับผมรู้สึกว่ามันมี นะครับ มีอะไรบางอย่างที่พยายามเรียกผมนะครับ ให้เข้าไปในฐานของเวียดกงเก่านะ ตรงนั้นน่ะมันเป็นฐานเวียดกงเก่าใช่ไหมล่ะตอนที่ผมนั่งพัก นะครับมันจะมีลวดหนามเต็มแล้วก็ข้างในมันจะมีปอกลูกปืนใหญ่นะครับเต็มเลยนะแต่ว่าผมไม่กล้าเข้าไปนะครับผมไม่กล้าเข้าไปในตรงนั้นนะเพราะว่า ระเบิดนะครับระเบิดปินโต ตลับครีมอะไรมันก็ยังหลงเหลือเยอะแยะมากมายนะครับสิ่งที่เราไม่รู้พื้นที่นะครับเราก็ไม่ต้องเข้าไปนะครับพื้นที่ไหนที่ผมได้รับ เรียนมาจาก นายพรานป่านะครับสิ่งไหนพื้นที่ไหนตรงไหนนะครับที่เขาพาผมไปผมสามารถไปได้นะครับสิ่งไหนพื้นที่ไหนนะครับตรงไหนที่ผมไม่เคยไปผมไม่ไปนะครับผมไม่ไปเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันอันตรายนะครับอันตรายนะครับแล้วก็ป่าที่เราคุ้นเคยอาถรรพ์ที่เราคุ้นเคยนะครับบางทีเราไปนั้นเจ้าป่าเจ้าปู่เจ้าเขานะครับเขาจำหน้าเราได้นะครับผมคิดแบบนั้นนะครับเขาก็จะไม่ ทำอะไรเรานะครับหรือว่าอาจจะไม่ มารบกวนเราหรือว่าเราก็ไม่ต้องไปรบกวนเจ้าปู่เจ้าป่าเจ้าเขานั่นเองนะครับเราถึงจะไปอย่างมีความสุขนะครับผจญภัยอย่างมีความสุขนั่นเองนะครับก็หลังจากที่มีเสียงเรียกนะ ผมคิดอยู่แล้วนะครับว่ามีบางอย่างเรียกผมเข้าไปในฐานปฏิบัติการของเวียดกงเก่า นะ ผมก็รีบเก็บของปุ๊บเดินเลยจนผมเดินขึ้นไป เกือบถึง สันเนิน500นะครับสันเนิน500ผมก็ตะโกน นะผมตะโกนเรียกนะครับเรียกเจ้าสี่ขานะครับพวกนั้น นะผมตะโกนเรียกโอ้นะไอ้เด็กๆนะก็ตะโกนเรียกถามนะกะว่าเขาได้ยินเขาจะเห่านะครับเวลาเขาได้ยินเสียงผมนี่เขาจะเห่าทันทีนะครับก่อนที่จะไปถึงยอดเนิน500นะครับเขาจะเห่านะครับ ถ้าเขาได้ยินเสียงนะแต่เพิ่นวันนั้นนะเรียกไปนะครับตะโกนไปไอ้เจ้าสี่ขาเงียบกิ๊บนะไม่มีตัวไหนที่มารับผมเลย นะแต่ผมคิดอยู่แล้วนะครับผมคิดอยู่แล้วว่าเขาต้องขึ้นไปตรงอนุสาวรีย์นะครับตรงอนุสาวรีย์นั้นพวกเจ้าสี่ขาเนี่ยนะชอบไปเล่นตรงนั้นนะครับชอบไปเล่นไปนอนตรงนั้นนะครับผมคิดอยู่แล้วว่าไอ้เจ้าสี่ขาพวกนี้นะมันต้องไปอยู่ตรงนั้นนะครับ ระหว่างทางที่ผมเดินขึ้นไปนะ ผมผ่านพื้นที่สู้รบกันนะครับ ผมคิดนะครับอยู่แล้วว่าผมต้องเจอนะครับเกี่ยวกับอาถรรพ์ป่าอะไรต่างๆก็แล้วแต่เวลาตอนที่ผมจะขึ้นไปผมจะเดินผ่านตรงนั้นนะครับเป็นพื้นที่สู้รบ ทำไมมันจะไม่มีใช่ไหมล่ะวิญญาณสื่อวิญญาณต่างๆอาถรรพ์ต่างๆเพราะว่ามีการสูญเสียนะครับการเสียชีวิตเยอะนะครับตรงนั้น นะที่นับได้นะของเรานั้นก็400กว่าแล้ว นะครับ แล้วของเวียดนามเวียดกงเขมรแดงอะไรต่างๆคอมมิวนิสต์ต่างๆที่เขาสูญเสียที่เขาเวลาพวกนี้เขาเสียเขาโดนยิงเสียชีวิตเวลาปะทะกันเสียชีวิตพวกนี้พวกเขมรแดงนี่เขาจะฝังตรงนั้นเลย นะครับ เขาจะฝังตรงนั้นเลยเขาไม่ได้ว่าขนกลับบ้านนะครับเขาไม่ได้ขนกลับไปประเทศ ของเขานะครับเขมรแดงเขาฝังตามป่าตามภูเขาไปเลย นะ เพราะว่าเขาเอากลับไปฝังที่บ้านเขาไม่ได้นะครับเพราะว่าเวียดนามเต็มเลยนะครับ ทหารเวียดนามไล่ ให้เขมรแดงมาอยู่ตามตะเข็บชายแดน นะครับแล้วเขากลับบ้านไม่ได้เวลาเขาสูญเสียนะครับโดนยิงปะทะกันอะไรเสียชีวิตพวกนี้จะฝัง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 กันทิ้งเลย นะครับทิ้งไว้ตามป่าตามต้นไม้ใหญ่ๆนะครับสังเกตเลยนะครับไป ตรงนั้นนะครับตรงที่พื้นที่สู้รบนะครับตรงที่ผมไปนั่นแหละนะครับสังเกต นะจะมีต้นไม้ใหญ่นะครับเขาจะฝังศพแทบจะทุกต้นไม้ใหญ่ นะครับ แทบจะทุกต้นไม้ใหญ่เลยนะครับเขาฝังศพนะครับ เป็นของเขมรแดงนะครับ เวลารบกันสู้กันเนี่ยยิงโดนยิงตายเขาจะเอาเพื่อนมาฝังไว้ต้นไม้ใหญ่ นะ ทำไมเขาถึงฝังไว้ต้นไม้ใหญ่ นะครับของเราก็ฝังต้นไม้ใหญ่เหมือนกันนะครับคอมมิวนิสต์เหมือนกันนะครับผมกคนะฝังไว้ตามต้นไม้ใหญ่นะครับเวลาสู้รบกลางป่ากลางเขา นะครับทำไมถึงฝังไว้ต้นไม้ใหญ่ก็เพราะว่านะครับสัญลักษณ์นะครับในการที่อาจจะนะครับเวลายุคใหม่สมัยใหม่นะครับเขาจะได้นำไปเอา กระดูกนะครับขุดขึ้นมานะแล้วก็มาทำบุญได้ นะครับ เวลาเขาไปหานะครับมันเคยมีอยู่แล้วนะครับเมื่อพี่เอสคาราบาวนะครับเมื่อก่อนพี่เอสคาราบาวก็ไปหาศพ นะ ไปหาโครงกระดูกเมื่อก่อนนี่อยู่บ้านห้วยทรายบ้านโคกใหญ่อำเภอนาจรวยนะครับพี่เอสคาราบาวก็ไปช่วงนั้นนะครับนานแล้ว นะ แกไปขุด ศพมันแก น่าจะให้ศพหนึ่งก็ หลายบาทอยู่นะครับถ้าใครไปเจอนะครับถ้าใครเจอหลุมนะ ก็ไปขุดขึ้นมาทำบุญนะครับขุดขึ้นมาทำบุญศพเก่าๆนะครับจะขุดนะครับส่วนมากจะเห็น โครงกระดูกอยู่ต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ ต้นไม้ใหญ่ นะแล้วก็ทำสัญลักษณ์ไว้ด้วยนะครับ เวลาเราถากเปลือกไม้นะครับถากเปลือกไม้เสร็จ เวลาเปลือกไม้มันห่อหุ้มอะไรต่างๆ มันรักษาแผลนะครับ รักษาแผลของมันนะต้นไม้มันก็จะเป็นสัญลักษณ์นะครับ ลองเอามีดไปฟันต้นไม้ดูนะครับ ผ่านไปสักปี 2 ปีมันจะเป็นรอยนะครับ เป็นรอยสัญลักษณ์นะครับ นั่นแหละนะครับนะเวลาสมัยใหม่แบบนี้นะครับเขาก็จะ นำนะครับไปขุดนะครับเอาโครงกระดูกมาทำบุญนั่นเองนะครับต้นไม้ใหญ่สำคัญนะครับทุกที่เลยแถวบ้านผมนะครับภูเขาเทือกเขาพนมดงรักนะครับพื้นที่สู้รบกันนะครับแต่ตามแต่เก็บชายแดนไม่ว่าจะชายแดนลาวไม่ว่าจะชายแดนเขมรนะครับมาหาชายแดนไทยนะครับเป็นพื้นที่ที่ฝังคนหมดเลยนะครับเวลาไปเดินป่าเดินเขานะครับไม่ใช่มีแค่ระเบิดนะครับอาถรรพ์ป่าก็มีเยอะแยะมากมายนะครับก็หลังจากที่ผม นะขึ้นไปถึงเนิน500นะครับก็ไปเจอเด็กๆนะครับเด็กๆอย่างที่เห็นนะครับตามคลิปเลย นะ ตามคลิปเลยที่ผมถ่าย ทำเป็นคลิปนะครับมาให้เพื่อนๆน้องๆ พี่ๆได้ดูนะครับในคลิปในเรื่องราวต่างๆที่ผมนำอาหารขึ้นไปให้นะครับเวลาผมกลับบ้านทุกครั้งนะครับ ผมก็จะไปให้อยู่ตลอดนะครับสงสารเขา นะครับเด็กๆน่ารักนะครับ ผมก็ให้ตลอดนะเอาไปให้ตลอดหลายปีแล้วนะครับก็ไปอยู่ตลอดนะครับแต่เมื่อก่อนผมยังไม่ได้ถ่ายทอดทำคลิปอะไรต่างๆนะครับก็ไม่ได้ถ่ายทอดอะไรต่างๆนะครับการเดินป่าของผมเหมือนกันนะครับ เวลาผมเดินป่านะเวลาเดินป่าก่อนที่ทางขึ้นทำไมไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับผมไม่ถ่ายคลิปนะครับเวลาผมเดินป่านะครับผ่านป่าอาถรรพ์ต่างๆนะครับหรือว่าผ่านทุ่นดงระเบิดต่างๆผมจะไม่ถ่ายคลิป นะครับไม่ถ่ายคลิปนะมันก็มีเหตุผลของผมเยอะแยะมากมายนะครับที่ไม่ได้ถ่าย นะครับเวลาขึ้นไปถึงจุดหมายนะครับผมค่อยถ่ายก็นำข่าวที่ผมประสบพบเจอนะครับนำมาเล่าทีหลังเอา นะครับส่วนมากผมจะเป็นแบบนั้นนะครับหลังจากที่ผมขึ้นไปแล้วไปเจอเด็กๆนะไปเจอเด็กๆปุ๊บ มันจะมีช่วงท้ายคลิปใช่ไหมล่ะนะช่วงท้ายคลิปหลังจากที่ผมเอาน้ำแดงไปไหว้อนุสาวรีย์เสร็จใช่ไหม แล้วผมขึ้นไปบนหอคอยสูงๆนะครับถ้าใครจำได้ได้ดูคลิปจนจบนะ ผมขึ้นไปหอคอยปุ๊บผมก็ผูกเปนะครับผมนอนนะ ผมนอนตรงนั้นน่ะเป็น ที่ตั้งของอนุสาวรีย์แล้วก็เป็นบังเกอร์ข้างล่างผม บังเกอร์พื้นที่สู้รบกันนะครับแล้วก็มีการสูญเสียนะครับเสียชีวิตแล้วก็มีทหารนะครับที่สูญเสียเยอะนะครับตรงที่ผมนอนบนหอคอยน่ะเยอะเลยนะครับ แล้วบังเอิญว่าเนิน500เวลาผมไปทุกทีเลยนะครับจะมีผมอยู่คนเดียวนะมีผมอยู่คนเดียวไม่มีใคร นะครับแล้วผมไปนอนตรงนั้นน่ะที่ผมบอกว่าเผื่อได้หวย นะครับ ผมก็ หลังจากที่ผมปิดคลิปแล้วก็นอนไปนะครับแล้วผมฝันว่ามีคนห่มขาวนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเต็มเลยตอนที่ผมนอนอยู่บนหัวคอย นะครับแล้วก็ผมฝันว่าเขามาทำบุญนะครับตรงอนุสาวรีย์ตรงที่รูปปั้นนั่นแหละนะครับรูปปั้นวีรบุรุษ นะ เต็มเลยเขาทำบุญกันนะครับแล้วก็จะมีพระมาสวดนะครับพระมาสวด นะก็ไม่ได้นับวันนั้นผมก็ไม่ได้นับว่าพระกี่รูปนะครับความฝันตอนที่ผมนอนอยู่บนหอคอยนะครับผมฝัน ก็มีการทำบุญแบบครั้งใหญ่เลยนะครับครั้งใหญ่มีการสวดมีการ ไหว้สักการะนะครับแล้วก็นำดอกไม้มา ให้อนุสาวรีย์กันเต็มเลยนะครับผมฝันแค่ช่วงระยะหนึ่งนะครับหลังจากนั้นผมก็ตื่นขึ้นมานะครับเจ็บท้องนะ แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำมันมีห้องน้ำอยู่นะครับผมก็ลงมาแล้วไปเข้าห้องน้ำนะครับ หลังจากที่ผมเข้าห้องน้ำ นะ ตอนที่ผมอยู่ในห้องน้ำ นะครับเสียงเดิมๆนะครับเสียงเดิมๆที่ผมคุ้นเคยนะครับ เวลาผมขึ้นไปนะครับเวลาผมขึ้นไปเนิน500ทุกครั้งเลยนะครับผมจะได้ยินเสียงนี้ ตลอดเลยนะครับ ผมขึ้นไป ทุกครั้งนะครับไม่ใช่ครั้งเดียวที่ผมได้ยิน นะครับทุกครั้งที่ผมได้ยินคือเสียง กำลังทำบังเกอร์กันอยู่นะครับทำบังเกอร์ก็เหมือนคน ยกกระสอบทรายใช่ไหมล่ะกระสอบทรายแล้วก็มาตั้งมีคนหนึ่งตั้งปุ๊บแล้วก็มีคนอีกหลายๆคนมาทุบกระสอบทราย ทุบตับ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  นะครับ เหมือนกันนะครับเหมือนกันกับรอบก่อนนะครับแล้วก็รอบก่อนที่ผมเคยไปประสบพบเจอตรงนั้นที่เดียว นะครับเสียงเดิมๆนะครับที่ผมได้ยินเหมือนเดิมเลยนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ที่ผมนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับเสียงทุบกระสอบทรายปุ๊บปุ๊บเหมือนเดิมสูตรเดิมผมก็เปิดประตูห้องน้ำออกมา ดู นะครับ เพราะว่าห้องน้ำมันอยู่บนเนิน500บนพื้นที่สู้รบกันนะครับ ผมก็เปิดประตูออกมาไม่เห็น ไม่มีอะไรนะครับมีแต่บังเกอร์กระสอบทรายเก่าๆนะครับเป็นคูเลตนะครับเป็นคูเลตเป็นที่หลุมหลบภัยตรงนั้นนะครับตรงนั้นเป็นหลุมหลบภัยแล้วก็มีการต่อสู้กัน นะครับแล้วก็มีการสูญเสียนะครับเสียชีวิตกันเยอะนะครับตรงนั้น นะตรงที่ผมได้ยินเขาทำกระสอบทรายนั่นแหละ นะ ก็หลังจากที่ผม ออกมาดูก็ไม่เห็นก็เข้าไปอีกห้องน้ำอีกพอเข้าปิดประตูแป๊บเดียวเองนะครับปุ๊กปัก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  นะครับจากนั้นไม่ใช่ว่าดังเฉพาะใกล้ๆผม นะครับหลังจากนั้น บังเกอร์มันมีอยู่ประมาณสักเป็น10บังเกอร์ใช่ไหมล่ะ นะครับข้างบนน่ะมันมีเป็น10บังเกอร์นะครับเสียงทุบกระสอบทรายนะครับรอบเนิน500เลยนะครับปุ๊กปักปุ๊กปักฝั่งนู้นปุ๊กปักฝั่งนี้ปุ๊กปัก นะครับ ผมนึกอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับนึกอยู่ในใจว่าเอ้ย หรือว่าพวกพี่ๆเขา มาถามข่าว ว่าเราขึ้นมาแบบนี้มาถามข่าวหรือว่าผีหลอก นะครับผมก็คิดอยู่แล้วนะครับแต่ผมไม่ได้คิดว่าผีหลอกหรอก นะผมคิดว่าอาจจะเป็นสื่อวิญญาณต่างๆนะครับมา ถามข่าวนะครับผมเวลาผมขึ้นไปนะครับเขาอาจจะมาถามข่าวนะครับผมก็ขึ้นไป ทุกครั้งนะครับผมก็จะไปบอกนะครับบอกว่าลูกหลานมานะครับมาดีไม่ได้มารบกวนไม่ได้มาลบหลู่นะมาถ่ายทอดนะครับเรื่องราวประวัติศาสตร์ต่างๆนะครับเกี่ยวกับเนิน500เกี่ยวกับวีรบุรุษสงครามนะครับเกี่ยวกับพี่ๆที่เสียสละเลือดเนื้อเพื่อชาติบ้านเมืองนะครับถ่ายทอดให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในสังคมนะครับบุคคลทั่วไปในสังคมสาธารณะได้รับชมรับดูกันว่าวีรบุรุษของเราสูญเสียตรงนี้นะครับเยอะนะครับปกป้องอธิปไตยจนเสียเลือดเนื้อนะครับไม่เคยเสียดายชีวิตนะครับหลังจากที่ผมพูดทุกครั้งนะครับเวลาผมพูดทุกครั้ง เสียงจะเงียบทันทีนะครับ จากที่ลมแรงๆเนี่ยนะครับขึ้นไปข้างบนน่ะลมแรงนะครับมีลมแบบพัดแบบมันโล่งไงนะครับมันเป็นภูเขาหัวโล้นโดนลูกปืนใหญ่ นะ หลังจากที่ผมพูดคำนั้นไปทุกทีนะครับผมขอนะครับขอรูปปั้นสักการะรูปปั้นแล้วก็พูดนะครับในทางที่ผมมาถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกันเงียบกริบนะครับหลังจากนั้น นะ ลมแม้แต่นิดเดียวก็ไม่มีนะครับไม่มี นะ บางทีผมอยู่คนเดียวนะครับบางทีผมอยู่คนเดียวบนยอดเนิน500นะแต่ว่าผมนึกที่ผมอยู่ได้เพราะอะไรนะครับเพราะว่าเด็กๆสี่ขาอยู่กับผม นะครับหมา3 2 3ตัวอยู่นั่นแหละนะครับมันเป็นเพื่อนที่ดีนะครับเวลาผมอยู่บนเนิน500ไม่มีเพื่อนคุยใช่ไหมล่ะผมอยู่คนเดียวนะครับ อยู่กับ รูปปั้นอนุสาวรีย์อยู่กับบังเกอร์อยู่กับพื้นที่ที่วีรบุรุษนะครับที่คนตายคนเสียชีวิตอะไรก็แล้วแต่ผมจะนั่งอยู่ตรงนั้นคนเดียวผมก็จะคุยกับหมา นะครับคุยกับหมาเรื่องนั้นเรื่องนี้เฮ้ย บางทีก็ถามเฮ้ยเอ็งเคยเจอผีไหมอยู่ข้างบนนะครับผมก็จะถามหมาแบบนี้ นะ ว่าไงไอ้ พวกพี่ๆเขามาเล่นด้วยไหมเฮ้ยเอ็งเคยเจอไหมผมก็จะถามแบบนี้ถามหมานั่งคุยกับหมา นะครับ บางทีก็นั่งคุยกับหมาหมาก็มันนั่งมัน ให้ความร่วมมือดีนะครับหมาตรงนั้นนะครับเวลาผมนั่งตรงไหนเขาจะนั่งตรงนั้นนะครับชี้ไปผมก็จะคุยกับหมาอยู่ 2-3 ตัวนั่นแหละนะเอ้ยตรงนั้นกัมพูชาใช่ไหมเวียดกงมันขึ้นมาทางไหนวะ นะก็นั่งคุยกับหมานะครับหลังจากที่ผมให้อาหารเสร็จ นะก็ถ่ายเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ลงมานะครับลงมานะลงมาก็เดินผ่านเส้นทางที่เดินนะครับเดินผ่านเส้นทางเดิมนะครับลงมานะ ก็จะผ่านดงระเบิดอะไรต่างๆนะครับ ที่ผมนำลูกระเบิดเก่าๆนะครับ มาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูในคลิปในอะไรต่างๆนะครับ นะมันก็ยังเป็นดงระเบิดอยู่นะครับ เป็นพื้นที่สู้รบอยู่ นะ พื้นที่ที่ผมผจญภัยนะครับ ผมชอบผจญภัย อันไหนที่ท้าทายผมยิ่งชอบนะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่กลัวผีนะครับ ผมไม่กลัวผี เพียงแค่ว่าผมไม่ลบหลู่ นะครับ เจ้าที่แค่นั้นเองนะครับ ผมกลัวนะครับ กลัวผีนะ แต่ผมไม่ลบหลู่เจ้าที่นะครับ นะ เวลาผมไปตรงนั้นตรงนี้นะครับ ไปเจออาถรรพ์ป่าเยอะแยะมากมาย นะครับ หลายเรื่องราวที่ผมไปประสบพบเจอ นะครับ เยอะนะครับ ผมเจอเกี่ยวกับอาถรรพ์ป่านี้เยอะนะครับ บางทีผม นั่งร้องไห้ด้วยซ้ำนะครับ นั่งร้องไห้นะครับ น้ำตาไหลเปียกเต็มเสื้อนะครับ บางทีหลายครั้งนะครับ 2-3 ครั้งที่ผมนั่งร้องไห้นะครับ น้ำตา เต็มเลยนะครับ ทั้งที่ผมยังปกติอยู่นะ ยังคุยกับเพื่อนๆปกตินะ บางครั้งบางเคสบางครั้งแรงแรงจริงบางที่นะครับ ภูเขาบางที่แรง นะครับ ผมนั่งร้องไห้ พระในคอนี่ผมถอดออกโยนทิ้งก็มี นะครับ หลายครั้งนะครับที่ผมประสบพบเจอนะครับ ครั้งนี้ครั้งล่าสุดนี่ก็ประสบพบเจอนะครับ แต่ผมไม่ได้คิดว่าเป็นผีหลอก นะครับ ผมคิดว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสื่อจิตวิญญาณซะมากกว่า นะครับ ถ้าบอกว่าผีหลอกผีไม่มีนะครับ ผีไม่มี ผมเชื่อได้เลยว่าผีไม่มีในโลกนี้ นะครับ จะมีแต่สื่อจิตวิญญาณนะครับ หรือว่าอาถรรพ์ที่เราไม่สามารถมองเห็น หรือว่ามันเกิดจากความคิดและจิตใจของเรา นะครับ หรือวิญญาณผู้ที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดนะครับ ในโลกที่3นะครับ เพียงแค่เขาอยากจะมาถามไถ่ นะครับ แต่จะให้เขามาหลอกเป็นไปไม่ได้นะครับ ผีไม่มีหลอก นะครับ อยู่ที่จิตใจเราคิดไปเอง เราคิดเห็นเป็นภาพสิ่งไหน มันก็เป็นภาพสิ่งนั้น นะครับ มันเป็นแค่วิญญาณสื่อจิตวิญญาณที่ต้องการสื่อสารบางทีอยากจะได้รับบุญรับกุศลกับเรานะครับ เวลาเห็นเรานะครับ เวลาผมไปทุกทีผมก็เอาน้ำดงน้ำแดงไปให้เห็นไหมล่ะนะครับ พอเอาน้ำแดงไปให้ปุ๊บผมก็นอนฝันถึงการทำบุญครั้งใหญ่นะครับ เห็นไหมนะครับ บางทีบางครั้งมันก็เป็นสื่อทางจิตวิญญาณที่เรามองไม่เห็นนะครับ เรื่องบางเรื่องนะครับ เรา มองไม่เห็นนะครับ อันนี้ก็นำมาเล่าสู่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆฟังนะครับ เรื่องราวอาถรรพ์ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับวันที่ผมไปเดินเนิน500นะครับ ก็ไปประสบพบเจอนะครับ ตั้งแต่ขึ้นไปนั่นแหละนะ ขึ้นไปแล้วก็ไปผ่านฐานคอมมิวนิสต์นะครับ ฐานเวียดกง นะ ก็มีการเรียกฐานผมนะครับ ผมไม่ตอบนะครับ การเดินป่าผมจะไม่ตอบใครทั้งนั้น เวลาผมเดินนะครับ จนกว่าผมจะเห็นนะครับ ว่าเป็นคนนะครับ หรือว่าคนหาของป่าผมถึงจะตอบนะครับ แต่ถ้าเกิดมาเรียกผมกลางป่าไม่มีตัวตนนะครับ มองไม่เห็นนะครับ ผมจะไม่ตอบเด็ดขาด นะครับ ในใจเนี่ยผมนึกผมรู้ว่าอะไรเรียกผม นะ ผมจะไม่ตอบเด็ดขาด ไม่ว่าได้กลิ่นได้รสอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมจะไม่ทักไม่ท้วงเด็ดขาดนะครับ การเดินป่าการเข้าป่านะครับสำคัญเลยนะครับ อยู่ที่ปากของเรานะครับ เขาบอกว่าปากดีเป็นสีแก่ปากนะครับ ปากไม่ดีหลงป่าแน่นอนนะครับ จริง ๆ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ เรื่องราวที่เล่าขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ฟังนะครับ วันนี้นะครับก็เรื่องราวเกี่ยวกับเนิน 500 วันที่ผมไปผจญภัยนะครับนำอาหารไปให้เด็กๆนะครับ ทุกครั้งที่ผมไปประสบพบเจอนะครับ ผมก็จะกลับมานำ มาเล่ามาเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ฟังกันนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับวันที่ผมไปผจญ ภัยในป่านะครับ วันที่ขึ้นเนิน 500 สามเหลี่ยมมรกตนะครับเทือกเขาพนมดงรักนะครับ ก็มีเรื่องราวนะครับเล็กๆน้อยๆมาเล่าสู่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ฟังเพื่อเป็นความบันเทิงอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ขอบคุณที่รับฟังรับชมนะครับ จนจบนะครับ เรื่องราวต่างๆ ก็มีอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่นำมาเสนอมาเล่ามาเพื่อเป็นความสนุกความบันเทิงเฮฮาต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆน้องๆนะครับพี่ๆได้รับฟังรับชมนะครับ ก็ขอบคุณที่รับฟังรับชมจนจบนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการเดินป่าของผมนะครับ ล่าสุดนะครับเนิน 500นะครับ ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ ขอให้มีความสุขความเจริญตลอดไปนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่จนนะครับ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ คลิปนี้ขออนุญาตลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับ ขออนุญาตเข้าเวรก่อนนะเข้าเวรว่างๆก็นำเรื่องราวเกี่ยวกับอาถรรพ์ป่ามาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ฟังกันนะครับ เรื่องราวคราวหน้านะครับค่อยว่ากันใหม่โอเคดีครับ